สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพามาชมการเสริมทัพอย่างหนักหน่วงของสิงห์บลูเชลซีในช่วงหน้าร้อนนี้ครับ หลังจากที่พวกเขาเพิ่งปิดดิวติโมแวร์เนอร์ไปสดๆร้อนๆนะครับ ล่าสุดมีข่าวว่าจะทุ่มเงินซื้อคายฮาแวร์ตซ์เข้ามาเสริมทัพอีกราย แต่ว่าพวกเขาต้องขายสตาร์ภายในทีมออกไปสักก่อนนะครับ และหวยก็มาออกที่เอ็นโกโลกองเต้ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น
สวัสดีคอบอลทุกท่านครับ ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับ ปลอดภัยไม่มีโกงแน่นอน มีเกมมากกว่า สองพัน เกมให้เลือกเล่น จบครบในเว็บเดียวเลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ First Comment ฝากลงไปติดตามกันด้วยนะครับ
เป็นรายงานข่าวจาก The Times สื่อของอังกฤษนะครับ บอกว่าเชลซีพร้อมที่จะพิจารณาขายเอ็นโกโลกองเต้กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสแหละครับ เพื่อระดมเงินทุนไปซื้อคายฮาแวร์ตซ์มิดฟิลด์ดาวรุ่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนเข้ามาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โดยสิงห์บลูส์เองเพิ่งใช้เงินจำนวนมากกับการดึงนักเตะมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า หลังจากเพิ่งปิดดีลคว้าตัวติโมแวร์เนอร์กองหน้าของแอร์แบลไรซิกมาร่วมทัพนะครับซึ่งราคาเมื่อเทียบกับผลงานของนักเตะแล้ว ถือว่าไม่แพงเลยแหละครับ เพราะว่าอยู่ที่แค่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทเท่านั้น และก่อนหน้านี้ก็ดึงฮาคิมซีเยกปีกตัวจี๊ดมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับโดยค่าตัว สามสิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทแหละครับ และสำหรับเป้าหมายนักเตะรายต่อไปของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมของเชลซีที่อยากจะดึงมาร่วมทัพนั่นก็คือคายฮาแวร์ตซ์แต่ว่าต้องแย่งกับอีกหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปแหละครับ โดยเฉพาะกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่เป็นคู่แข่งร่วมลีกของเลเวอร์คูเซ่นและก็หมายตาจะดึงนักเตะผู้นี้ไปร่วมทัพให้ได้ รวมไปถึงราชาชุดขาวเรอัลมาดริด ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และก็หงแดงลิเวอร์พูลนะครับส่งผลให้ค่าตัวของนักเตะคาดว่าน่าจะสูงเกินกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพัน ล้านบาทเลยทีเดียวแหละครับจากกรณีดังกล่าวครับจำเป็นที่เชลซีต้องขายนักเตะออกไปจากทีมนะครับเพื่อที่จะระดมเงินทุนมาซื้อคายฮาแวร์ตซ์และหวยก็มาออกที่เอ็นโกโลกองเต้ครับซึ่งได้ลงสนามแค่ ยี่สิบสอง เกมจากทุกรายการในฤดูกาลนี้ หลังจากมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งนะครับโดยรายงานข่าวระบุว่าเรอัลมาดริดและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงสนใจจะดึงมิดฟิลด์ดีกรีแชมป์โลกในวัย ยี่สิบเก้า ปีไปร่วมทัพโดยถ้าหากราชานุขาวและก็แปเช่ยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาแล้วล่ะก็เชื่อว่าสิงห์บลูส์เชลซีก็พร้อมจะปล่อยนักเตะออกไปจากทีมทันทีนะครับ มารอดูกันว่าเชลซีจะจริงจังมากแค่ไหนกับดีลของคายฮาแวร์ตซ์และก็จะสามารถขายเอ็นโกโลกองเต้ออกไปจากทีมได้หรือไม่ เพราะนั่นถือเป็นการระดมเงินทุนชั้นยอดเพื่อมาคว้าตัวดาวรุ่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทัพล่ะครับขอทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรในดีลนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิมนะครับ